อู้ อู้ดูลำนี้ไหม
พี่อย่ายอมอย่ายอม
พี่อย่ายอมพี่อย่ายอม
อย่าได้ยอม
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว สวยมากเลย
เราต้องไปก่อนเขาโอ้โอ้โอ้รวด รวด โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วครับเราไม่ยอม
มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เราไม่ยอมครับเราไม่ยอมเฮ้ยมันเตะไปเอาพี่เบ้าโอ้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  โอ้โอ้
ถึงแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ถึงอย่างปลอดภัยครับ
ปลอดภัยค่ะ
ฝนตกครับฝนตก
เดี๋ยว
เดี๋ยวแข่งกันดีมากเลย
ถุงข้าวให้ว่า
เป็นคนที่ว่าคนนั้นว่าเขาเรื่องตัวเลยว่ะ
ข้าวเธอตัวข้าวอะไรไหม มึงเลยลำนูอย่างข้าวอะไรนู่นเบียดตัวเลยนู่น
ไปเรื่องน้ำ
พายุเข้า
ลูกพี่บ้านยังมาใส่เสื้อแขนยาว
เออใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย
ผมโม่กินดีๆนะไม่เมื่อวันนั้นละ
โอ้อยากเข้าน้ำ
ได้ไหม ซึ่งซึ่งเอานางเลยตอนนี้
ปันกันว่า
มันจะไม่ดัง
กล้องหน้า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 
เออเดี๋ยวจะได้ไปต้องไปต้องมัน
เนี่ยค่ะ
ถึงอย่างปลอดภัยครับ
ของแท้
ย่านนั่นเมื่อกี้ย่านนี่ดิ
ยาน
เสื้อนี่มันมันลายโซ่
เออต้องไปต้องไป
อย่างไปกันก่อนวะโอ้คนเรือ
ไหน
เดี๋ยวกลับขึ้น
รีบมาอย่างเร็ว มันจะกลับได้เหรอ
โม่มาดู
น้องกลับได้กลับได้ไหม
รีบจัด
รีบหน่อย
อัดมาเลย
กลับคืนกลับคืนได้ไหม
พี่อันตรายไหมแบบนี้ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
นี่เลย
กลับเลยบอก โอ๊ย
ยังไม่ขี่ต้องหนี
กลับไปไหน กลับไปเล่นต่อเหรอ
ไม่ใช่ไหมถึงกลับกลับไปเกาะมันกลับได้ไหม
ฮะ เกาะไหน
พี่พี่
เกาะพี่พี่
เอาพี่แกจะกลับไปเลยบอก
ไม่ครับ
ต้องรอก่อน
รอให้คนหยิบตกก่อนมันดูทางไม่ค่อยเห็นครับ
อ๋อ
เอาออกมาเสื้อ เอาตั้งแต่ท่า
จอดไหนอ่ะ
จอดตรงนู้นครับ
มีจอดไม่ได้
อันนี้เขามาถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายนูดเหรอ
ถ่ายรูป
แล้วทำไมเมื่อกี้ไอตอนเรือบูบาบูบาบูบาทำไมไม่มานั่งถ่ายวะ
อ่าหนึ่งสอง อนาคตนะครับผีเสื้อสมุทรนะครับ
นี่ก็นางแบบ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
หนึ่งสอง
เฝ้า
โสดมีผัวแล้วนะครับ
ส่วนมีผัว
โสดมีผัวแล้วนะครับ
เมียเจ้าของมันบอก เมียเจ้าของ ไปไปไป
ช่างอย่าถ่ายเขาหน่อยสิ
โอ้ย เอาหนึ่งสอง
เออถ่ายเขาด้วย เดี๋ยวถ่ายด้วย
เฮ้ย อ่ะ
แอคยังไม่ได้แอคเลยแบบ
อ่ะ เธอต้องมานั่งอ่อยเหมือนเขาอ่ะ
ช่างเอียวแบบ
อันนี้ผมเห็นเนาะ
อย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
เอาช่างเอียวไหม
เอาอีก
อู้ อู้นี่
เดี๋ยวขอลูก
อู้อู้อู้เครื่องนี้ไหม
เขาไปไหนอ่ะ
น่าไปเที่ยวเลย
อู้ โคตรเด่นน่ะ
เขาไปไหน ไม่รู้เร็วมาก
วนหาที่จอด
เอาเรา
แล้วได้แล้ว
อู้อู้
ไม่เราจอดอย่างนี้เราเสียค่าจอดไหม
ไม่ครับ
เอาเรื่องเรื่องงอนแล้วนะครับ
แล้วถ่ายภาพก็สวยสวย เดี๋ยวถ่ายจาก
ถ้ายังไม่ห้ากล่องลงห้ากล่องลงห้ากล่องลงจะหน่อยนั่นแหละ
โอ้ผมไม่พี่
พอ
ถ่ายไอ้กับวิดีโอมันไม่สวย
เออสโลว์
ก็ถ่ายค่ะ
อัชนีหันหน้ามานี่
เออนั่นน่ะ
หนึ่งสอง
อันนี้ชะนีนะ
หนึ่ง ฮะ
มักแห้งก่อนผีมักแห้งไปดี ถ่ายจากคนเดียวนะ
อ่ะตอนนี้ชนีตัวนี้ก่อนหนึ่ง
เอามือออกก่อน
เอาถ่ายหนึ่งสองสาม เขาจะหลุดเขาด้วยคนเดียวคนเดียว
ยังวันนี้
คนเดียวอีก
ทริปนี้ยกให้ตะดมเลยค่ะแบบ กล้องสวยมาก
ถูกหลบดาว
เดี๋ยว เออ
อัชนีสามตัวนี้นี่
โอ้มักแห้ง
หนึ่งสอง
ขาขาวค่ะโอ้
อืออือเปรไออือ
ว่ามันดารา
ก็ต้องฉีดคู่ตายากตรงนี้
ชื่อมัน
ซื้อกล่องมันแพงกัน
ไงบ่
เอาคนเดียวเอาแล้ว
เอาเหลือต้นหนึ่งสอง เอา
โอ้ยคนฟัง
ใครตดวะ
ไม่เสียบอันนี้
ย้อนแจ้งบอก
ไป
ไปเอาอย่าเฝ้าเอาเดียวเอาเดียวเอาผู้เดียว
เมาเรือว่าเมาพวกวะ
เมาเรือ โอ้ยให้หนูแอคก่อนไหมอย่าเฝ้า
อันหนึ่งสอง
โทรศัพท์ช่างเหี่ยว อ่ะหักหัวลงก่อนหักหัวหักหัวนั่นแหละ
ตัดหัวออก หัวลิงนี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป เฮ้ยเสื้อใครบ้านี่ ฮัลโหลบ้าง นี่อยู่อะไรนะ
อยู่ที่ของแห้ง
ของแห้ง ผมผม ใช่ใช่ได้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 กำลังเอาของลงครับ ครับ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  นี่เราก็ จะลงเรือกันแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณ อ่าวันนี้ F เอฟ ซี มารับนะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้โทรมาเมื่อกี้ เอฟ ซี เอฟ ซี มารับ
เอามา ฮะ
บอกว่าอ้วนเดี๋ยวมันก็ไม่ยกให้ดอก เออคนหล่อต้องคนหล่อเออกลับไปถึงซื้อเสื้อในใส่ด้วยเด้อ
ไม่ผมไม่กลับ
ไม่
ผมไปในเมืองให้พี่เขากลับให้
ฮะ ให้แกกลับก่อน
พี่เอาดูที่เขากำลังรออยู่เนี่ย
อยากคนดังเลยนะพี่รู้ไหม ดังไปสิ ดูเลยนะ
แกยังไม่อ่านเลย โอ้โห ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือใช่ไหม
ไอ้นี่เขาเรียกท่าเรือของแห้ง
อ๋อ
ถ่ายรูปให้หน่อย
เออชื่อนั้นก็หาดนพรัตน์ธารา
โอเค เปียก เปียกหมด ดูของครบยัง
ใครไม่มีพลัง พลังก็ กระโดด เดินจากบ้าน
ครบมายังไอ้อุ้มในกระเป๋าลายเองอ่ะ เออ จ๋ากระเป๋าครบเรา
โอ้
เฮ้ยขอบคุณครับ
ครับผม
ครับครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
พี่ไปดูคลิปด้วยนะ ช่องสาวดำซิ่ง
ไปดู
เดี๋ยวรัด ในยู
เอี่ยวลั่นทุ่งด้วยเด้อ
ในยูทูบ
เดี๋ยวเจอกันใหม่กระบี่
เดี๋ยวรัด
เนี่ย
นะ
เบอร์โทรยังข้างเรือ
โอเคจำได้แล้วเดี๋ยวรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ถ้ามารับรับที่นี่ก็ได้
โอเค
ครับมารับได้ไม่ได้เบอร์โทร
ไหนเบอร์โทรเบอร์โทร
นู่นไงศูนย์อะไรนะ
อ๋อนั่นมันเบอร์อะไรเนี่ยด้านหลังเสื้อก็มี
หกหก
เองน่าจะแจกเสื้อเนาะขอเสื้อออกมาไป
บ๊ายบายจ้า
เรือผมพี่
ยังรักกันเลยไหม ยังคิดถึง เอาอีหลาคำเพลงเออเออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดัก
เออ
อยู่ดักแน่ เนี่ยดักดัก
อู้
อยู่ดัก
เออ เออ
เอาตุ้งหลังใส่อยู่
สุขหลังใส่จากบาทเนี่ยนะ
มากับผ่านไม่ได้เลย
อู้หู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 
ขับเรือนี่จะตาย
โอ้ยังสวยเลยนะตะดุม
ที่มันได้จะงง
ไม่ถ้าเรามารอบบ่ายสามเรามาไม่ได้นะ
ไม่ได้
ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบายลาแล้ว